น้ำซุปนะ
มันไม่เหลืออะไรให้ถ่ายแล้วเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย
นี่ ทุกคน วันนี้คืออากาศดีมากนะ อากาศดีคือแบบลมดีเข้าใจปะ จะบอกว่ากะทิจะพาทุกคนนะมากินก๋วยจั๊บ แถวเสาชิงช้า ที่ถ้าไม่ใช่คนแถวเนี้ยก็จะไม่รู้หรอกว่าในซอยเนี้ยมีของอร่อย คืออร่อยจริงอร่อยจริงก๋วยจั๊บโบสถ์พราหมณ์ค่ะตามมาเลยค่ะไป ตอนนี้ทุกคนกะทิมาถึงแล้วคือจะบอกว่าเนี่ยประมาณแบบแค่ทุ่มครึ่งอะน้ำข้นหมดแล้วเหลือแต่น้ำใสคือร้านนี้ขายดีมากคืออร่อยมากมันอยู่จะอยู่ตรงแถวหัวโค้งในซอยโบสถ์พราหมณ์อะ สุดๆสุดๆเดี๋ยวเราไปดูหน้าตามันจะสมคำล่ำลือแต่คือบอกเลยนะว่าแบบฟินเนาะ เลิศสุดปัง เจ๊ตอนนี้มีอะไรบ้างคะตับไส้กระเพาะลิ้นตับหัวใจใช่ป่ะ ใช่ค่ะ ของกะทิเอาหมูกรอบ ไส้กระเพาะขอเป็น เส้นหมี่ เส้นหมี่ จ้ะตัวละห้าสิบโอ้ย มา มาละจ้าก๋วยจั๊บมาละจ้าจะบอกว่า มาช้าไปหน่อย อันนี้เลยจ้ะ ของเขาก็จะหมดเพราะร้านนี้เขาขายดี นี่นี่เส้นหมี่เส้นหมี่
ใช่ใช่ตัวที่ป๊อกบอกว่าที่เขาส่งรูปกระเป๋าหลังมาเปล่า
เดี๋ยวถอดแมสก่อน เส้นหมี่
สามห้าเก้าไง
หมูกรอบไส้กระเพาะ
สามห้าเก้า ใช่ สามห้าเก้าดีบีใช่ที่ที่ป๊อกส่งรูปกลับไปนะ
หอมมาใกล้ๆอ่ะดูน้ำซุปนะ พริกไทยคือจัดจ้านมากอ่ะ
ใช่สามห้าเก้า อ่าใช่
เนี่ยดูหมูกรอบดิ
ไซส์สามสิบอ่ะไซส์สามสิบอ่ะใช่ไหม
แป๊บนึงนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ
ไซส์สามอ่าไซส์สามสิบมี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็กินบอก คนส่งไปเนี่ยนั้นอ่ะว่ามีของ
นี่ หมูกรอบเห็นหมูกรอบไหมคะ เป็นเงาปะ
ไม่ฮะ
นี่ดูนะ
โอ้ย
อร่อย
เด็กๆกินไม่ได้เผ็ดอ่ะ
ลูกหลานบ้านหนูกินเผ็ด มาก แต่น้ำซุปมาดีมากเดี๋ยวจะให้ดูเจ้าของร้านตัวจริง อร่อย
มันหยดลงตรงนี้หยดลงนี้
อืม อืม
น้ำใส
เออน้ำใสมี
อ่า
มีอะไรมั่งเครื่อง
เส้นหมี่เข้ามาใกล้ๆ
เหรอ ไส้เปื่อยไหม
ไส้นิ่ม
อืม
ชื่นใจมานี่ดิ
โหนี่กินกันตั้งลูกเราอยู่สตรีวิทย์ยังตัวน้อยน้อยอยู่เลย
หอม ไส้ ไส้จะดีไม่ดีดูตอนนี้ตอนนี้
แล้วก็
อือหือ
เฮียก็ไม่ได้มาขายตรงนี้หนูก็ขายข้าวมันไก่
ไส้ไม่เหม็นสาบเหม็นข้าวอะไรเลยอ่ะ
ก่อนแถวตรงสตรีวิทย์
นุ่มมาก ละลายอ่ะไส้ละลายต้องร้านนี้ ป๊าบ ส่วนชามนี้นะทุกคนคือก๋วยจั๊บน้ำใสดูเส้นดูเส้น คุณขาดูเส้นค่ะคุณขาเห็นเส้นไหมคะ ชิมเลยค่ะ อือหือ เส้นมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แป้งมันนุ่มอ่ะแล้วมันรัดตัวมันไม่ได้แบบนุ่มเละมันนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มอ่ะเออ แล้วก็นี่ น้ำดูน้ำ ของดีต้องน้ำร้อนทำแบบนี้น้ำต้องร้อนแล้วคือร้านเขาร้านเขาร้อนตลอด สุดๆว่ะสุดๆเลยว่ะ ครั้งนั้นมาเขาปิดแต่ครั้งนี้มาเขาเปิด
นั่งนี่ได้นี่กำลังจะดึงโต๊ะอยู่
ดูดู โอ้โห
มันไม่เหลืออะไรให้ถ่ายแล้วเนี่ยมันหมดแล้วนี่
นี่นี่ดูดูโชว์กระเทียมก่อนขนาดกระเทียมก้น
อ่า พริกไทยพริกไทยครับผม
เออพริกไทยพริกไทยก้นหม้อนี่
อ่า สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยค่ะ
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
อ่า โอเคนานๆทีจะเห็นเจ๊ยิ้มนะคะเพราะว่าเวลาคนเยอะเนี่ยเจ๊จะแบบว่าไม่มองใครเลยแต่คือจะมีคนสั่งใช่ไหมคะ เจ๊ฝากร้านหน่อย
ก็
เอามา ผมให้
นึกไม่ออกลืม โอเค โอเคค่ะ พี่บอกฝากร้านหน่อยจ้า
ครับก็อย่าลืมนะครับ แวะมาเสาชิงช้านะครับ ที่ร้านก๋วยจั๊บโบสถ์พราหมณ์นะครับ อยู่ซอยโบสถ์พราหมณ์นะครับ เข้ามาประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะครับ เอ่อมาพบกันนะครับ ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับ สามโมงครึ่งนะครับ จนถึงไม่เกินสองทุ่มนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่เกินสองทุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทุกคนหลังจากที่กะทิกินก๋วยจั๊บโบสถ์พราหมณ์มาแล้วใช่ปะ ร้านก๋วยจั๊บจะอยู่ข้างหลังโบสถ์พราหมณ์แต่ร้านนี้จะอยู่หน้าปากซอยเลย เป็นอีกหนึ่งร้านที่ น่าสนใจ ร้านขนมปังร้านขนมปังไปสั่งกันเลย มาแล้วค่ะขนมปังเนยนมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีอันนี้ด้วยจ้า เยอะยั่วไข่ลวกคือดีมากเป็นวุ้นเวอร์ มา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  มามาจ้ามามาจ้า ดี ที่นี่ไข่ไม่แพงนะ แดงโซดาล้างคอ อ่ะขอสักหน่อยขอขอขอไข่ลวกหน่อยนะขอไข่เอาไหนคะเอาไหนคะ
อันนี้อันนี้อันนี้เยอะกว่าอันนี้เยอะกว่า
อันนี้เยอะกว่าเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวของป้อนหมด
โอเคอันนี้อันนี้ค่ะ
สงสารน้อง
ขอขอตักหน่อยนะเด็ก
เออหนูไม่กินไข่แดงอยู่แล้ว
ๆอือหือเป็นไงเป็นไงขอกินขอกินวุ้นๆหน่อย
ไข่ อ๋อ รอ
ดีมาก
อร่อย
คือวันเนี้ยพี่กะทิพาทุกคนอ่ะมากินของอร่อย ที่คนถิ่นเขากินกันแถวเสาชิงช้าเนี่ยคืออยู่ตรงแถวโบสถ์พราหมณ์นะอยู่ซอยข้างโบสถ์พราหมณ์ถ้าใครมาก็มาเลยร้านสองร้านที่กะทิมาเขาจะเริ่มขายตั้งแต่ช่วงเย็นจนไปถึงไม่เกินแบบสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ใครดูแล้วถูก ถูกดูแล้วถูก
ใจ
ดูแล้วถูก
ใจ
กด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
ด้วย
นะคะ